ครับสวัสดีครับผมเชษฐ์ ติงสัญชลีนะครับนะครับศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับที่ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาศิลปากรนะครับผมก็ทำงานด้านศิลปะอินเดียมาอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่ไปเรียนที่ประเทศอินเดียนะครับนะจบการศึกษาจาก National Museum Institute นะครับที่ประเทศอินเดียก็ เรื่องราวที่ผมจะคุยกันวันนี้นะครับเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมอินเดียนะครับแล้วก็ส่งอิทธิพลให้กับเอเชียอาคเนย์อย่างมากเลยนะครับก็คือหนังสือชื่ออาคารทรงศิขระวิมานนะครับในศิลปะอินเดียกับอิทธิพลต่อศิลปะในเอเชียอาคเนย์ อาคารทรงศิขระวิมานคืออะไรนะครับมันเป็นอาคารทรงปราสาทนะฮะทรงปราสาทปราสาทแปลว่าอาคารหลายชั้นนะครับแต่ว่าเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยวัสดุถาวรก็คือหินนะครับทำให้ชั้นบนเนี่ยต้องเป็นชั้นจำลอง นะฮะมีชั้นล่างที่ใช้ได้ชั้นบนที่เป็นชั้นจำลองเนี่ยเขาจึงออกแบบนะฮะให้เป็นทรงต่างๆที่สวยงาม นะครับเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ นะฮะมันใช้ไม่ได้เราก็เลยออกแบบให้มันสวยซะเลยนะคือมันไม่ได้เป็นตึกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นยอดแหลมนะครับหรือเป็นบรรจบแหลมหรือที่เป็นยอดโค้งนะครับนะได้ได้หลายทรงนะครับนะคราวนี้นักวิชาการเนี่ยก็ศึกษาแล้วก็ค้นพบว่าไอ้การออกแบบยอดข้างบนเนี่ยนะฮะมันสามารถแบ่งได้เป็นสองสกุลก็คือสกุลอินเดียเหนือซึ่งเรียกว่าสิกขระแล้วก็สกุลอินเดียใต้ที่เรียกว่าวิมานสิกขระเนี่ยมักจะเป็นทรงโค้ง นะครับวิมานเป็นขั้นบันได นะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ ทั้งสองทรงเนี่ยส่งอิทธิพลให้กับเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้นะฮะหรือเอเชียคาเนนะครับโดยที่ทรงสิกขระนะฮะหรือแบบอินเดียเหนือที่เป็นทรงโค้งเนี่ยนะครับส่งอิทธิพลให้กับประเทศพม่านะครับในขณะที่อินเดียใต้นะครับส่งอิทธิพลกระจายไปทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งผมได้นำเสนอไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ท่านไหนสนใจก็ลองไปติดตามนะครับหนังสือเล่มนี้ซึ่งจะอธิบายท่านนะครับเป็นทีละศิลปะศิลปะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีหลายสกุลนะครับที่เรียกเป็นอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น ศิลปะเขมรก่อนเมืองพระนครศิลปะเขมรสมัยเมืองพระนครนะครับศิลปะทวารวดีศิลปะชวาแล้วก็ศิลปะพม่าหรือแล้วก็ศิลปะจามด้วยนะครับนะฮะต้องบอกก่อนว่าทำไมถึง ทุกศิลปะถึงชอบสร้างอาคารแบบนี้ล่ะอาคารทรงศิขระวิมานก็ต้องบอกว่าเพราะว่าทุกศิลปะเนี่ยล้วนแต่มีอาคารทางศาสนาที่จะต้องประดิษฐานรูปเทพเจ้านะครับโดยเฉพาะยิ่งในศาสนาฮินดู นะฮะที่จะต้องประดิษฐานเทพเจ้าไว้ในอาคารนะครับอาคารแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเทพเจ้าสูงส่งก็ต้องเป็นอาคารทรงปราสาทซึ่งทรงปราสาทมีสองทรงย่อยคือทรงศิขระและวิมานอย่างที่ผมพูดถึงไปนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยจากจาก tradition ที่เกิดขึ้นในฮินดูเนี่ยก็ส่งอิทธิพลให้ศาสนาพุทธด้วยทำให้ศาสนาพุทธก็มีการสร้างอาคารทรงปราสาทสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปเหมือนกัน นะครับนะ อาคารแบบนี้จะแตกต่างจากอาคารที่ใช้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่เรียกว่า สถูปนะฮะเพราะสถูปเข้าไปไม่ได้นะแต่อาคารทรงเนี้ยมีห้องมีประตูเดินเข้าไปภายในได้นะครับเราเรียกว่าอาคารทรงปราสาทนะครับซึ่งอาคารทรงปราสาทก็มีสองทรงก็คือทรงศิขระและวิมานอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับก็ แนะนำนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับถ้าท่านไหนสนใจสถาปัตยกรรมนะครับนะก็ลองติดตามดูได้ครับผม นิยามของอาคารทรงปราสาทนะฮะทั้งห้าแบบในศิลปะอินเดียมีอะไรบ้างนะครับในนิยามเนี่ยจะเขียนอยู่ประมาณบทต้นๆนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อาคารทรงหลังคาลาดนะฮะอาคารทรงหลังคาลาดนะฮะในภาษาสันสกฤตเนี่ยเรียกว่าผังสนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นอาคารทรงแรก นะครับที่จะแนะนำนะครับอาคารทรงนี้กระจายนอกจากเกิดขึ้นในศิลปะอินเดียแต่กระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นอาคารทรงหลังคาลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอาคารมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือทรงกรวย นะครับจริงๆแล้วหลังคาลาดเนี่ยมันคงจะเกิดจากการความพยายามในการระบายน้ำฝนเนาะ นะฮะให้ให้ไหลลงเร็วที่สุดเนี่ยนะครับนะฮะก็ อาคารทรงที่สองนะครับเป็นอาคารทรงหลังคาตัดนะฮะก็คือเหมือนกับเป็นปะรำแบบง่ายๆมีเสาสี่ต้นมีหลังคาตัดนะเราเห็นในศิลปะอินเดียนะครับแล้วก็เราก็เจอบ้างในศิลปะเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครด้วยนะครับนะอาคารทรงที่สามนะครับเป็นอาคารทรงประทุนนะฮะก็คือมีประทุนคล้ายๆกับเรือประทุนที่คว่ำลงนะฮะอยู่ด้านบนยอดนะฮะนะแล้วแผนผังเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในขณะที่อาคารทรงอื่นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอาคารทรงนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอาคารทรงประทุนเนี่ยมีภาษาชื่อในภาษาสันสกฤตเรียกว่าทรงวัลพีนะครับจะเป็นอาคารทรงที่สามนะครับซึ่งเกิดขึ้นในศิลปะอินเดียใต้และกระจายไปในบางศิลปะนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ส่วนอาคารทรงที่สี่ก็คืออาคารทรงวิมานนะครับคืออาคารที่ประกอบด้วยอาคารเล็กๆไต่ขึ้นไปบนยอดในเส้นรอบนอกแบบขั้นบันไดนะครับอันนี้เป็นอาคารที่นิยมมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กระจายไปในทุกศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครศิลปะเขมรสมัยเมืองพระนครศิลปะจามแล้วก็ศิลปะชวาและศรีวิชัยนะฮะอาคารทรงสุดท้ายนะครับทรงที่ห้านะที่จะแนะนำวันนี้นะครับก็คืออาคารทรงศิขระซึ่งเป็นอาคารนะฮะใน ในยอดฝักข้าวโพดนะครับมียอดเป็นกลีบมะเฟืองที่เรียกว่าอามลกะนะอาคารทรงนี้เกิดขึ้นในอินเดียเหนือแล้วก็ส่งอิทธิพลให้กับพม่าเพราะพม่าเป็นประเทศเดียวที่ติดอินเดียทางบกนะไม่เหมือนประเทศอื่นที่ไม่ติดอินเดียต้องเดินทางทางทะเลประเทศอื่นจึงได้อิทธิพลอินเดียใต้นะครับแต่พม่าได้อิทธิพลอินเดียเหนือเพราะมีพื้นที่ทางบกติดกับอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้อิทธิพลอินเดียเหนือเพราะติดอินเดียเหนือนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอาคารห้าทรงนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับถ้าท่านมีพื้นฐานของอาคารห้าทรงแล้วท่านก็จะติดตามหนังสือเล่มนี้ได้สนุกขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็จะใช้อาคารห้าทรงเนี่ยในการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอันนี้ก็คืออยากจะแนะนำนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเรื่องของอาคารทรงศิขระวิมานในศิลปะอินเดียกับอิทธิพลต่อศิลปะในเอเชียอาคเนย์นะครับก็ สุดท้ายนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ติดตามนะฮะใน อี พี ต่อไปนะฮะซึ่งผมก็จะพูดถึงบทบาทเครื่องแต่งกายนะครับนะในศิลปะเอเชียอาคเนย์ภายใต้อิทธิพลอินเดียซึ่งเป็นหนังสือที่น่าสนใจเหมือนกันครับผม